ผู้ชมคะสำหรับเนย โชติกาถ้าเกิดว่าใครได้ติดตาม
อืม
Instagram หรือว่าติดตามบันเทิงไทยรัฐบ่อยๆเนี่ยเราจะเสิร์ฟความหวานให้คุณผู้ชมได้เห็นหน้าจอกันตลอดอยู่แล้วแต่บอกเลยว่าคู่นี้ไม่ใช่ข้าวใหม่ปลามันเพิ่งแต่งงานกันปี2ปีนะคะเขาแต่งกันมา5ปีแล้วนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม โอ้โฮ
และเพิ่งจะครบรอบวันแต่งงานไปเมื่อวานนี้10 เดือน 9นั่นเองค่ะโดยสาวเนยนะคะได้โพสต์ภาพวันหวานชื่นคืนสุขกับวันแต่งงานสุดอลังการของเธอและสามีสุดหล่อนั่นเองนะคะ
อืม
พร้อมกับข้อความบรรยายความรู้สึกซึ้งๆเอาไว้ค่ะบอกว่ารู้สึกมีความสุขมากที่ได้มีคุณเป็นคู่ชีวิตรักคุณนะคะป๊าป๊า
จ้ะ เออ
แล้วบอกเลยว่าพอหลายคนเห็นภาพวันวิวาห์ของสาวเนยอีกครั้งนี้นะคะก็อดเข้ามาชื่นชมในความเหมาะสมของคู่นี้ไม่ได้บอกว่าคู่นี้เหมือนเขาเกิดมาเพื่อกันและกันจริงๆนะกิ่งทองใบหยกสมกันมากๆค่ะคุณผู้ชม่
โอ้โฮ คะ
โดยเฉพาะเหล่าคนบันเทิงนะคะก็พาเหรดกันมาอวยพรกันเพียบคิดว่าแหมวันแต่งงานอีกสักรอบหนึ่งนั่นเองนะคะ
อืมนะคะ
หวานกันสุดใจไปเลยนะคะแล้วก็ชอบดูคอนเทนต์น่ารักน่ารักของครอบครัวคุณเนยตลอดเลยนะคะ
โดยเฉพาะคอนเทนต์ทำกับข้าวสุดยอดเลยจ้ะอยากทำตามบ้างนะเชอรี่เนาะ
ใช่ค่ะ